สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ อยู่กับช่อง adisornfamily นะครับ ช่องที่มีสาระแล้วก็ไม่มีสาระนะครับ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ สดชื่นนะครับ เอาบรรยากาศที่บริเวณ นะครับหน้าบ้านนะครับ อากาศเย็นๆสบายๆนะมาฝาก FC นะครับผมนะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะครับ รอบบ้านกันวันนี้นะครับว่าหลังจากที่ ฝนตกนะไม่รู้ตกตอนไหนนะครับ น่าจะตกเมื่อคืนนี้นะครับเนาะ พอตื่นเช้ามารู้สึกอากาศเย็นๆนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ นะฮะ Let's go นี่เลยนะครับบรรยากาศหน้าบ้านแอดอดิศร ดอกไม้ก็บานอีกแล้วครับทุกคนนะฮะ ดอกไม้จะบานนะฮะ ดอกกาหลง ว้าว สวยงาม สาวรักสาวหลงครับ เดี๋ยวดมดูว่าหอมป่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆนะครับนะ อธิบายไม่ถูกนะครับ กลิ่นไม่ได้ฉุนนะครับนะ หอมแบบ นิดๆนิดเดียวจริงๆนะครับนะ ถ้า จมูกไม่ถึงนี่ก็ไม่ได้กลิ่นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผมปลูกต้นคุดไว้นะทุกคน แต่ตอนนี้กลายเป็นต้นตำลึงไปแล้วทุกคนนะฮะ ยอดตำลึงเต็มต้นเลยนะครับ ผมยังคิดไม่ออกว่าผมจะเอาไปทำอะไรกิน <laughs> นี่ ใบตำลึงเต็มต้นไม้ผมเลยนะฮะ เป็นพุ่มเลยทุกคน ปลูกต้นดอกพุดซ้อนแต่ได้ตำลึงนะครับนะได้สองอย่างในหนึ่งต้นเลยนะครับเต็มเลยตอนนี้นะฮะยังคิดไม่ออกว่าเอาไปทำอะไรกินดีนะ FC บอกเมนูมาด้วยละกันนะฮะ ยอดตำลึงเอาไปทำอะไรกินดีอดิศรนะฮะ ไข่เนยจ๋า สวัสดีจ้าโอ้สวัสดีค่ะนั่งก่อนนั่งนั่งนั่ง นั่งลง จ้าเอ๋โอ้ย นี่ไข่นุ้ยนะฮะทุกคน สาวสวยของบ้านเรา จ้า ว้าไข่นุ้ยบอกว่าสวัสดีจ้าทุกคนนะฮะ <laughs> นี่แหละนะฮะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบบ้านกันฮะหลังจากที่ เช้านี้นะครับอากาศสดชื่นมากเลยนี่ก็ต้นกระถินนะครับทุกคนนะ กระถินก็มียอดอ่อน นี่ เอาไปกินกับป่นกับลาบได้ครับมันจะเป็นหวานๆนะยอดอ่อนของกระถินนะครับ เฮ้ยอันนั้นกำลังเป็นหมากเลย นั่นน่ะ ตรงเนี้ยนะครับกำลังเป็นหมากเลย เห็นไหมครับทุกคนนะ นี่หมากกระถินน้อย แบบนี้เลย ตอนนี้เสียงแมงละงำ นี่ก็เป็น ผมไม่แน่ใจว่าดอกอะไรนะทุกคนนะอันนี้ก็ปลูกไว้นานแล้วนะครับนะตั้งแต่ปี61นะครับมันก็จะเป็นดอกแบบนี้นะครับนะ ดอก เล็กๆนะครับ บ้านใครที่มีพื้นที่ก็เอาไปปลูกนะครับหาไปปลูกเนี่ย มันใช้พื้นที่ไม่มากครับต้นไม้ ดอกไม้สวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ นะครับตอนคืนมา มันก็จะออกเองครับแผงเล็กๆเนี่ยนะครับใช้ดีมากนะครับตั้งแต่ปี61ปัจจุบันก็ยังใช้งานได้นะครับ10 วัตต์เองนะครับทุกคนนะ ดู เปียก พื้นหญ้าเพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อวานนะครับ นะ ก่อนวันพระ วันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ตัดไปวันอาทิตย์ สังเกตว่าชุ่มมากเลย นี่ผมก็หา อะไรมาปลูกเยอะแยะมากมายนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือมะเขือนะครับ ว้าว นี่ มะเขือเป็นแล้วทุกคน เอาไปกินเก็บไปกินนะเนี่ยมะเขือ วางนี่ก่อน ไม่ได้เอากรรไกรมาด้วย เด็ดไม่ขาดครับทุกคนครับ ได้2 ลูกละ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อน3 ลูกครับ มะเขือ วาย นี่เลย นี่เลยบรรยากาศ หลังฝนตก เดี๋ยวพาไปดูต้นขนุนนะครับทุกคน อันนี้ผมก็ เอามาปลูกนะครับข่านะครับ ต้นขนุน ได้กินดกมากเลย ได้กินเรื่อยๆเลยนะครับขนุน เหลือ3ลูกละ จะหมดต้นแล้ว ได้กินเป็นโอ้หลายลูกนะครับประมาณเกือบ10ลูกนะฮะ สำหรับต้นขนุนของเราพื้นที่หลังบ้าน สวน คุ้มครับ คุ้มแล้วนะฮะ หลังบ้านได้ ฝนมาทำให้ต้นกล้วยรู้สึกจะได้น้ำดี ปกติรดน้ำนี้ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ติดกับกอไผ่นะครับทุกคนแล้วก็น่าจะถูกกอไผ่แย่งน้ำ นะครับแล้วก็ ปีนี้เรามีต้นไม้มาทดลองปลูกนะฮะนั่นก็ มันเผาหรือมันแก้วนะครับ นี่ ซื้อมาแล้วเรากินไม่หมดแล้วมันงอกนะครับผมก็เลยเอามาปลูกที่จริงมันมี4ต้นนะทุกคนแต่ว่า พอปลูกไปปลูกมามันเหลือแค่2นะครับอีก2ต้นมันไม่เกิดนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลย ทดลองปลูก2ต้นนะ อันนี้มะม่วงมัน กินไม่ทันหล่นนะครับหล่น มะม่วงมันนะครับทุกคน โอ้โดนมดเจาะ มะม่วงมันนะครับทุกคน โอ้ลูกนั้นก็สุกแล้ว บรรยากาศหลังสวน บ้านน้อยๆที่อยู่หลังสวนนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เอาขามาปลูกเพิ่มอีก2ต้น ยุงเยอะครับอยู่หลังบ้าน ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา นี่ก็เป็นมะนาว มะนาวนี่คือซื้อมาปลูก อีกต้นหนึ่งนะครับที่จริงอยู่หน้าบ้านก็มีเยอะแล้วนะครับ adisornหาเวียกให้ตัวเองเนี่ย กิ่งมันดู นี่ ลูกมัน ต้นมันติดดินนะทุกคน มันออกลูกเวลาออกลูกมันก็ ต้องมาดูเอา นะฮะต้องมาดูเอา อาจจะหาไม้มาค้ำให้มันสูงขึ้นก็ได้นะครับเอาไม้ไผ่มาค้ำให้สูงขึ้นไม่ให้ลูกมะนาวติดดินมากเดี๋ยวค่อยจัดการนะครับ อันนี้ก็ตัดออกมันยาวเกินไปก็ตัดออก นี่ก็มะละกอข้างบ้าน พามาดูต้นดาวเรืองที่ปลูกไว้ ดาวเรืองนะครับ ที่จริงปลูกยาวจนถึงนู่นนะครับ แต่ว่าน้องหมามานอนนะครับ ทุกคนก็เลยไม่เกิดตรงนู้นนะครับ ตรงหน้าองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นองค์พ่อปู่ศรีสัตนคราชนะครับ บริเวณหน้าบ้านครับ ก็นี่แหละครับบรรยากาศที่บ้านแอดอดิศรนะฮะหลังฝนตกครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์นะครับในช่องเล็กๆของเรานะครับ adisornfamily นะครับ บ๊ายบาย See you again tomorrow นะ